เรื่องต่อไปมาตามล่าหาคนเมาแล้วขับครับเมาขับเก๋งไปชนมอเตอร์ไซค์จนทำให้มีคนตายหนึ่งเจ็บหนึ่งแล้วก็หลบหนีไปครับ
โอ้ย ตัวเองกด อือหือ
เขากาแล้วเขาเห็นมันขับ อย่าพึ่งนะ
ตัวเองก็อย่าไปเหยียบ
เปล่าเปล่าเปล่าเขาจะช่วยเข้าดู
ภาพชัดเจนเลยนะครับจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดีที่ขับตามเก๋งคันนี้เนี่ยเหมือนจะแซงซ้ายมา
ครับ
อยู่ตรงไหล่ทางเลยแล้วก็ไปชนกับมอเตอร์ไซค์นะครับ
เขากา
ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็บาดเจ็บ คนก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายพีรพล
กาแล้ว
ถามว่าเอ๊ะทำไมถึงรู้ชื่อเขาไหนบอกว่าเขาหลบหนีไปก่อนที่เขาจะหนีคุณผู้ชมครับ
อืม
เขาหยุดอยู่ตรงนั้นนะจนตำรวจมาถึงจับเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ตัวเลขพุ่งขึ้นมา155
ครับ
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
โอ้สูงเลย
3 เท่าตัวเกินกฎหมายกำหนดเนี่ยครับ
ครับ
ยังอยู่ยังเจอเจ้าหน้าที่
อืม
และเชื่อไหมเวลาผ่านไปไม่กี่วินาทีช่วงชุลมุนเขาแอบหนีไปครับ
โอ้
โดยมีเพื่อนขับรถเก๋งมารับฝั่งตรงข้าม เพื่อนพาหนีนะครับแต่ทิ้งหลักฐานสำคัญเอาไว้ก็คือโทรศัพท์
ครับ
ตกเอาไว้ตรงจุดเกิดเหตุด้วยตามข้อมูลในเบื้องต้นเจ้าตัวเขาบอกเขาขับรถไปรับแฟนสาวพอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยมองไม่เห็นมอเตอร์ไซค์มาตัดหน้าเขามันก็เลยกลายเป็นเรื่องเศร้า
อืม
นี่คือคำกล่าวอ้างของนายพีรพลแต่ว่าตอนนี้เขาหนีไปแล้ว
ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสะพานคลองเปรมประชากรครับถนนรังสิตปทุมธานี สองทุ่มครึ่งวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา ผู้ที่เสียชีวิตคือนางพวันตรี ส่วนคนเจ็บเนี่ยเป็นสามีชื่อว่านายอินเนตนะครับ วันนั้นคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า คนที่ขับเก๋งเนี่ยขับปาดหน้ามาหลายคัน
อืม
แสดงว่ามีทั้งแซงซ้ายแซงขวาตลอดทางและสุดท้ายก็มาชนกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละครับ
อ๋อมาไว
น่าจะเมาครับน่าจะเมา
อ๋อครับ
เขาบอกกินเหล้ามา
อืม
มาแรงแรงจริง
มาแรง
ปาดมาเลยอ่ะ
ปาดมาเลยอ่ะ
ปาดแบบกระชั้นกระชิดอ่ะกำลังจะมุดใต้สะพานเพราะว่าจะไปใส่เมืองตาเสียเมือง
อ่า
แล้วก็คันขาวไม่รู้มาจากไหนพี่มาชนท้ายตึงไปเลยพี่
อ๋อชนท้ายรถของน้องเลย
มาแบบแรงมากเลยพี่
อ๋อ
คือรถท้ายก็คือกระเด็นเข้าไปอยู่เกือบนั่นเลยพี่ครึ่งร้านเลยครับ
อ่า
หลายคนบอกฟังข่าวนี้แล้วมันเกิดคำถามนะครับ
ครับ
ตำรวจก็จับเป่าแอลกอฮอล์ไปแล้วแล้วก็ยืนอยู่ตรงหน้าเนี่ย
อืม อืม
ปล่อยให้คนที่ขับเมาแล้วมาขับหนีไปได้ยังไง
เป็นคนที่ต้องคุมให้ดีที่สุดอะ
ใช่ไหมฮะแล้วตำรวจ2นายด้วยในเบื้องต้นเราตรวจสอบล่าสุดไปที่สารวัตรสอบสวนสภ.ปากคลองรังสิตนะครับบอกว่าตอนนี้รอใบรับรองแพทย์เพื่อตั้งข้อหานายพีรพลก่อนที่จะขอให้ศาลออกหมายจับต่อไป
อา ครับ
จะไม่ต้องขอหมายศาลเลยถ้าวันนั้นคุมตัวเขาไว้ได้
อืม
ในมุมของการสูญเสียทางครอบครัวจัดงานเผาศพให้กับผู้ตายที่วัดนาบุญนะครับ วันนี้นะครับที่ปทุมธานีแสดงความเสียใจด้วยนะครับและคงต้องตามกันต่อว่าคนที่เมาแล้วขับจะจับได้ไหมนะครับ
ครับ อืม
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ